มะหมี่ นภคปภาและสามีเตรียมบินกลับไทย ได้ลูกแฝดมะหมี่ นภคปภานาคประสิทธิ์ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะเป็นคุณแม่ ล่าสุดมะหมี่ได้ออกมาประกาศข่าวดีคูณสองว่าลูกน้อยในท้องนั้นเป็นลูกแฝดด้วย รวมถึงมะหมี่ที่ยังได้เล่าว่าเกือบจะต้องคลอดที่เยอรมันแล้ว หลังจากหมอสั่งห้ามเดินทาง เพราะมีเลือดไหล แต่ในที่สุดก็ได้บินกลับมาที่เมืองไทย เพื่อเตรียมตัวรอคลอดลูก พวกเราได้ลูกแฝดแม่เกือบได้คลอดที่เยอรมันมิวนิก โชคดีมากๆที่เลือดหยุดไหล กว่าจะหยุดไหลแม่ต้องนอนโรงพยาบาลที่เยอรมันอาทิตย์กว่าห้ามขยับ ช่วงนั้นแม่ทรมานมาก พอเลือดหยุดไหลหมอออกใบรับรองแพทย์ห้ามเดินทาง หมอบอกอันตราย แม่กับสามีต้องตระเวนหาอพาร์ตเมนต์ที่ใกล้โรงพยาบาล เตรียมตัวเตรียมใจว่าต้องคลอดที่เยอรมัน แอบน้ำตาไหล พอออกจากโรงพยาบาลได้หนึ่งอาทิตย์เตรียมตัวเลือกโรงพยาบาลนัดหมอ แล้วก็ทำการตรวจวันนั้นรู้สึกดีใจมาก เพราะหมอบอกว่าทุกอย่างดูดี สามารถเดินทางได้ หมอเลยออกใบรับรองแพทย์ว่าเดินทางได้ สามีถามแล้วถามอีกว่าอยากกลับไหม ใจเราอยากกลับมาก เพราะเริ่มจะหายแพ้ท้อง และเริ่มอยากกินเผ็ด แต่ในใจสามีอยากให้คลอดที่เยอรมัน เพราะอากาศที่เยอรมันดีกว่าเมืองไทย ไม่อยากให้กลับเพราะค่าฝุ่นเยอะมากช่วงนั้น